เรียนพวกมในการดัเนินงานแปล่อพุ่ในการสอบตรอระดับอำเภอแมสายในนานกลุ่มจัดการเรียนรู้พอุ้อูตามระดับขอขอบพระคุณท่านเป็นย่างสูงที่ไม่เกียรติเราเป็นประธาน